สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแจกระบบประมูลรถนะครับ คำสั่งคือทับ auction นะครับset auction นี่นะครับจะมาเมนูนี้นะครับ อันแรกก็คือ ตั้งค่าการประมูลครับ ส่วนที่ 2 คือยกเลิกไปเลย ส่วนที่ 3 ปิดการประมูลครับ แล้วก็ ให้รถแก่ผู้เล่นนะครับ ก็เลือกอันแรกนะครับ แล้วก็ใส่ ID รถที่เรา ต้องการให้ไปประมูลนะครับ เช่น 541แล้วกัน ไม่รู้รถอะไรนะครับ Bullet นะครับ อันนี้คือราคาเริ่มต้นครับ ที่ต้องการให้ประมูล เริ่มต้น สมมุติว่าใส่ 1,000 นะครับ บิดขั้นต่ำครับ ก็ใส่ไปสัก 50 นะครับ ก็กดเริ่มการประมูลนะครับ ส่วนสีไปใส่เองนะครับ ผมขี้เกียจใส่ นี่ครับก็จะขึ้น เริ่มการประมูลรถแล้วครับ แล้วก็ทับประมูลเลยครับ ก็กรอกราคาที่จะประมูลนะครับ ถ้าใส่ 900อันนี้มันบั๊กอยู่ เดี๋ยวผมไปแก้นะครับ ว่าราคาเริ่มต้นมันต้อง 1,000 ขึ้นนะครับ นี่ครับราคาประมูลปัจจุบันก็เป็น 900 นะครับ ก็บิดขั้นต่ำ ถ้าผมใส่ 910 มันจะได้ไหมวะ ไม่ได้นะครับ ต้องขั้นต่ำ 50 ใส่สัก 950 ก็จะขึ้นอีกครั้งครับ ถ้า ใส่เงินเกินจำนวนที่เรามีก็จะไม่ได้นะครับ หากประมูลกันเรียบร้อยแล้ว วิธีการปิดประมูลก็คือ set auction เหมือนเดิมครับ ก็ปิดการประมูลก็ให้รถนะครับ กดปุ๊บนี่ครับ มันก็ จะให้รถแก่ผู้เล่นที่ประมูลในราคาสูงสุดนะครับ เดี๋ยวลอง ไปดูในกระดาษนะครับ มันจะเข้าตัวอัตโนมัตินะครับ แต่ผู้เล่นนั้นต้องออนเกมครับ นี่ครับบูเลต ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนถ้ามีบั๊กก็ไปแก้กันเองครับ ผมเขียนระบบนี้มาไม่มีคนทดสอบนะครับ